ทองอุไรออกดอกบานสะพรั่งรับหน้าร้อนที่ยะลา ในช่วงนี้ถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครยะลา พบว่าต้นทองอุไรเริ่มออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามดูสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณถนนสุขยาง ซึ่งเป็นถนนสายหลักแวดล้อมไปด้วยที่ตั้งของส่วนราชการสำคัญสำคัญหลายแห่ง ทั้งยังเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติอีกด้วย ซึ่งผู้ที่สัญจรผ่านไปมาก็จะได้สัมผัสกับความงดงามของดอกทองอุไร ที่บานเหลืองอร่าม บริเวณทั้งสองข้างทาง สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง นอกจากบริเวณถนนสุขยางแล้ว เกือบตลอดสองข้างทางของถนนในพื้นที่โครงการจัดรูปที่ดินบ้านสเตง ในเขตเทศบาลนครยะลา ซึ่งมีการปลูกต้นทองอุไรไว้ตลอดสองข้างทางจำนวนมากตั้งแต่ช่วงแยกตัดถนนเวรุวัน ถึงวงเวียนในโครงการจัดรูปที่ดิน ก็พบว่ามีดอกทองอุไรบานสะพรั่ง เต็มพื้นที่สองข้างทางของถนนด้วยเช่นกัน ดอกทองอุไรสีเหลืองที่บานสะพรั่งทำให้ถนนเส้นนี้ดูมีชีวิตชีวายิ่งขึ้น ประกอบกับอากาศช่วงนี้ปลอดโปร่งและกำลังย่างเข้าสู่ฤดูร้อน ทั้งยังมองเห็นทิวเขาเป็นฉากหลังที่สวยงามช่วงเย็นๆ หรือวันหยุดสุดสัปดาห์ จึงได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมาพักผ่อนบริเวณนี้กันเป็นจำนวนมาก ทองอุไรนั้นเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงได้ประมาณ 1-4 เมตร มีดอกสีเหลืองทองอร่าม ออกดอกให้ชื่นชมกันได้ตลอดทั้งปี แม้จะเป็นไม้ที่สามารถทนแดดทนแล้งได้ และเจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อน แต่ต้นกำเนิดของทองอุไรก็ไม่ได้เป็นพันไม้ของไทยตั้งแต่แรกเริ่ม เดิมทีต้นไม้ชนิดนี้พบได้มากในแถบประเทศสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก ทางตอนเหนือของอาร์เจนตินา และหมู่เกาะเวสต์อินดีสจากนั้นก็ได้แพร่กระจายขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ และนิยมปลูกกันตามประเทศเขตร้อนต่างๆทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย โดยในประเทศไทยนั้นพบว่ามีการนำเข้ามาปลูกตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะค่ะ ทองอุไรยังเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ รูปทรงเป็นช่อ เป็นรวงงดงาม และทนแดดได้ดี คนโบราณเชื่อว่าทองอุไรจะเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองร่ำรวย มั่งคั่ง สมดั่งชื่อทองอุไร และอีกชื่อหนึ่งของทองอุไรก็คือ ดอกสร้อยทอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นมงคลนามด้วยเช่นกัน นอกจากความเชื่อในเรื่องของเงินเงินทองทอง ตามชื่อไม้ล้มลุกนี้แล้ว ยังเชื่อกันว่าทองอุไรจะเสริมวาสนาบารมี ช่วยให้ผู้ปลูกไม้นี้ได้มีเกียรติมีลาภยศสูงอีกด้วย ทั้งยังเป็นไม้มงคลประจำคนที่เกิดวันพุธอีกด้วยค่ะ นิบงเมืองใต้ ภาพ ข่าว ผกาเพนกาญจนะเพนรายงาน มรุษดีเจ๊มิง ตัดต่อ ข่าวภาคใต้ชายแดน